วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันสิบแปด ดูเหมือนจะเป็นวันธรรมดาเหมือนทุกวันเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีพนักงานออฟฟิศเริ่มทยอยกลับบ้านตามปกติแต่ความสงบของวันนี้ถูกทำลายด้วยเสียงกรีดร้องอันน่าสะพรึงกลัวจากที่จอดรถของหอคอยวอทอในเซนจูรีซิตี้ลองดูภาพจากกล้องวงจรปิดอย่างละเอียดคุณสังเกตเห็นอะไรแปลกๆไหม จับตาดูให้ดีดูทุกคนในภาพและหาว่าใครที่ดูโดดเด่นหากคุณเดาว่าผู้ชายร่างใหญ่ในเสื้อขาวคุณเดาถูกต้อง นักสืบก็สังเกตเห็นเช่นกันดูแปลกมากที่ทุกคนมุ่งหน้าไปยังแหล่งที่มาของเสียงและความโกลาหลแต่ชายคนนี้กลับหมกมุ่นอยู่กับโทรศัพท์มือถือติดตามต่อเพื่อเรียนรู้ความเชื่อมโยงของเขากับคดีนี้และเรื่องราวสุดบ้าคลั่งที่เต็มไปด้วยการหักมุมจนทำให้นักสืบที่ช่ำชองที่สุดยังต้องประหลาดใจ เจ้าหน้าที่จากกรมตำรวจลอสแอนเจลิสและหน่วยแพทย์ฉุกเฉินรีบรุดไปถึงที่เกิดเหตุที่ชั้นสามของที่จอดรถพวกเขาพบหญิงผิวขาวร่างสูงผอมนอนจมกองเลือดเธอถูกแทงหลายครั้งและอยู่ในสภาวะที่สลบและฟื้นสลับกันอย่างน้อยสองหมอและผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์รีบช่วยเหลือหญิงสาวถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีแต่โชคร้ายที่เธอเสียชีวิตที่เกิดเหตุตำรวจเริ่มการสืบสวนพยานชื่อเอ็ดวินริเวราให้การว่าผู้ร้ายเป็นชายร่างสูงผอมสวมเสื้อฮู้ดสีดำและกางเกงยีนแต่ริเวรายอมรับว่าไม่สามารถจำใบหน้าของผู้ร้ายได้ ผู้ร้ายถูกเห็นครั้งสุดท้ายขณะขับรถ เอส ยู วี สีแดงออกจากที่จอดรถเหยื่อคือพาเมลาเฟตวัย สี่สิบสี่ ปีเธอได้รับบาดแผลหลายแห่งที่ศีรษะคอและหน้าอกรวมถึงแผลที่แขนแผลร้ายแรงถึงชีวิตคือบาดแผลลึกที่คอด้านหน้าสิ่งของส่วนตัวของพาเมลาไม่ถูกขโมยและไม่มีร่องรอยการล่วงละเมิดทางเพศแสดงว่าผู้ร้ายตั้งใจเพียงทำให้เธอเสียชีวิตเพื่อค้นหาสาเหตุการตายของพาเมลานักสืบเริ่มตามรอยการกระทำและสถานการณ์ของเธอก่อนเกิดเหตุ ตำรวจแจ้งญาติสนิทของเธอสามีของเธอเจมส์เฟดและตามปกติเมื่อคู่สมรสถูกฆาตกรรมคนแรกที่ต้องสงสัยคือคู่สมรสเจมส์ยอมมาสอบปากคำเมื่อเขามาถึงนักสืบตกใจที่พบว่าเขาเป็นชายคนเดียวกับในภาพกล้องวงจรปิดที่เห็นในตอนแรกแต่ก่อนจะไปต่อเราต้องเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างพาเมลาและเจมส์ก่อนพาเมลาเฟดหรือที่รู้จักกันในชื่อแพมเป็นที่รักของเพื่อนและครอบครัวเธอเป็นคนร่าเริงเอาใจใส่และอบอุ่นเธอทำให้ทุกคนในห้องรู้สึกสดใสและพร้อมช่วยเหลือทุกคนที่ต้องการด้านอาชีพ แพมเป็นนักอัญมณีและเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ในฐานะแม่เลี้ยงเดี่ยวแพมพบกับเจมส์เฟดช่างไฟฟ้าทั้งสองเข้ากันได้ทันทีและแต่งงานในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า พวกเขามีลูกสาวด้วยกันนอกจากลูกสาวคนโตของแพมจากความสัมพันธ์ก่อนหน้าแม้จะเผชิญความท้าทายทางการเงินในช่วงแรกโชคชะตาของพวกเขาเปลี่ยนไปเมื่อแพมและเจมส์ร่วมก่อตั้ง Glowfinger Coin and Bullion ในปี สองพันสอง Glowfinger ให้บริการโอนเงินและโลหะมีค่าด้วยค่าธรรมเนียมดำเนินการผ่านอินเทอร์เน็ตเป็นหลักพวกเขายังก่อตั้งบริษัทที่เกี่ยวข้องในปานามา มีสำนักงานในแคลิฟอร์เนียเมื่อธุรกิจประสบความสำเร็จทั้งคู่ร่ำรวย และใช้ชีวิตอย่างหรูหราครอบครัวซื้ออสังหาริมทรัพย์รวมถึงบ้านในคาริลโล และบ้านพักตากอากาศบนพื้นที่ สองร้อย เอเคอร์ ในหมู่ภาคที่เรียกว่า Happy Camran ความสัมพันธ์ในช่วงแรกเต็มไปด้วยความสุขแต่เมื่อเวลาผ่านไปความรักของทั้งคู่เริ่มจางหายพร้อมๆกับสุขภาพของเจมส์ที่แย่ลงเขาป่วย ด้วยโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์จนทำงานในออฟฟิศไม่ได้ ในเดือนเมษายน สองพันเจ็ด แพมคุยกับเพื่อนชื่อแคโรล นีฟ ซึ่งบริหารธุรกิจสกุลเงินอิเล็กทรอนิกส์เช่นกันพวกเขาคุยเรื่องการปฏิบัติตามกฎหมายของโกลฟิงเกอร์เกี่ยวกับใบอนุญาตโอนเงินแพมพบว่าธุรกิจของเธอขาดใบอนุญาตที่จำเป็นหลังจากได้คำแนะนำจากนีฟแพมตัดสินใจขอใบอนุญาตในวันที่ หก ตุลาคม สองพันเจ็ด เธอออกเช็ค สี่แสน ดอลลาร์เพื่อครอบคลุมค่าธรรมเนียมแต่เจมส์คัดค้านอย่างรุนแรงและบอกว่าไม่จำเป็นหลังจากนั้นเจมส์ยื่นฟ้องหย่าในเดือนตุลาคม สองพันเจ็ด และห้ามแพมเข้าออฟฟิศของโกลฟิงเกอร์การหย่าดำเนินไปอย่างดุเดือด มีข้อพิพาทเกี่ยวกับบัญชีธนาคารที่มีมูลค่ารวมกว่า สิบสอง ล้านดอลลาร์การที่เจมส์ปฏิเสธไม่ให้ภรรยาและหุ้นส่วนธุรกิจเข้าถึงบริษัทที่เธอก่อตั้งนั้นรุนแรงเกินไปต่อมาแพมพบว่าธุรกิจของพวกเขาถูกสอบสวนโดยรัฐบาลในข้อหาฉ้อโกงและฟอกเงินเธอไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนและตกลงช่วยเหลือในการสืบสวนแต่การที่เจมส์ห้ามเธอเข้าออฟฟิศทำให้เธอทำไม่ได้โชคดีที่เธอมีหนทางอื่นในการเข้าถึงและเป็นเจ้าของธุรกิจอย่างถูกกฎหมายเนื่องจากเจมส์เริ่มกระบวนการหย่าเธอสามารถใช้ศาลหย่าเพื่อยืนยันความเป็นเจ้าของและได้สิ่งที่ควรเป็นของเธอ ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันแปด วันเกิดเหตุ เจมส์และแพมแยกกันพบทนายเพื่อจัดการกับการสอบสวนของรัฐบาลเกี่ยวกับโกลฟิงเกอร์การประชุมจัดขึ้นที่ออฟฟิศในเซนจูรีซิตี้ของทนายเก่าของเจมส์ตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีหลังการประชุมแพมเดินกลับไปที่รถของเธอที่จอดอยู่ชั้นสามของที่จอดรถเพียงลำพังหลังจากการตายอันน่าสลดของแพมนักสืบเชิญเจมส์มาสอบปากคำเจมส์ยอมมาและดูสงบและพร้อมตลอดการสอบสวนเขาปฏิเสธว่าไม่รู้และไม่เกี่ยวข้องกับการตายของภรรยายืนยันว่าตอนเกิดเหตุเขาอยู่ที่ออฟฟิศกับทนายแต่ภาพจากกล้องวงจรปิดนอกอาคารเผยพฤติกรรมแปลกๆของเจมส์ เขาดูสงบและเตรียมพร้อมอย่างน่าประหลาดขณะที่เสียงกรีดร้องของแพมดังขึ้นเจมส์ดูไม่สะทกสะท้านและจดจ่อกับโทรศัพท์ขณะที่คนรอบข้างรีบวิ่งไปยังที่จอดรถ จากการตรวจสอบภาพเพิ่มเติมพบว่าแพมถูกซุ่มโจมตีขณะเดินไปที่รถนักสืบสเปียระบุรถ เอส ยู วี สีแดงในภาพเป็นรถต้องสงสัยและได้หมายเลขป้ายทะเบียนจากกล้องใกล้เคียงรถคันนี้ถูกเช่าจากเอวิสบริษัทเช่ารถชื่อดังในนามของโกลฟิงเกอร์และเจมส์เฟดแม้ว่ารถจะถูกทำความสะอาดด้วยไอน้ำก่อนคืนแต่ผู้เชี่ยวชาญนิติวิทยาศาสตร์ยังพบรอยเลือดของแพมในรถนี่คือความพยายามลบหลักฐานอย่างชัดเจนภาพจากกล้องยังแสดงให้เห็นสามคนในรถจากการตรวจสอบตัวที่จอดรถเพื่อหาลายนิ้วมือตำรวจระบุตัวผู้อยู่ในรถได้คือโฮเซมอยา กาเบรียลเจ มาเกตและสตีเวนซิมมอนมอยาเป็นลูกจ้างของเจมส์และอาศัยอยู่ในบ้านหลังที่สองบนที่ดินของเจมส์เขาคบกับน้องสาวของเจมส์ชื่อแมรี่เมอร์เซเดสลายนิ้วมือของซิมมอนพบในตัวที่จอดรถบันทึกโทรศัพท์ยืนยันความสงสัยโทรศัพท์ของมาเกตและซิมมอนเชื่อมต่อกับเสาสัญญาณใกล้เคียงในช่วงเวลาเกิดเหตุพร้อมกับกิจกรรมโทรศัพท์ของเจมส์นอกจากนี้ยังมีข้อความที่เจมส์และมอยาแลกเปลี่ยนกันในช่วงเวลาเกิดเหตุแม้เนื้อหาจะถูกลบไปแล้วนักสืบมั่นใจว่ามีข้อความส่งจากอุปกรณ์ของเจมส์ ในต้นปี สองพันแปด ก่อนการฆาตกรรมสำนักงานอัยการสหรัฐภายใต้ผู้ช่วยอัยการมาร์คเอสเริ่มสอบสวนโกลฟิงเกอร์ในข้อหาฟอกเงินรวมกับ เอฟ บี ไอ และ ไอ อาร์ เอส พบว่าเงินจากแผนฉ้อโกงสองแผนถูกโอนผ่านโกลฟิงเกอร์ทำให้บริษัทได้กำไรมหาศาลแม้เจมส์และโกลฟิงเกอร์ไม่ถูกกล่าวหาโดยตรงในแผนฉ้อโกงแต่รัฐบาลยื่นฟ้องเพื่อกดดันเจมส์ให้ตรวจสอบธุรกรรมการเงินและตรวจจับกิจกรรมโอนเงินผิดกฎหมายในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันแปด ห้า เดือนก่อนการฆาตกรรมเจมส์และโกลฟิงเกอร์ถูกฟ้องในข้อหาดำเนินธุรกิจโอนเงินโดยไม่มีใบอนุญาต แพมไม่ได้ถูกระบุในคำฟ้องที่ถูกปิดผนึกแต่ในเดือนมิถุนายน สองพันแปด หมายศาลถูกส่งถึงนักบัญชีในคดีหย่าแพมจึงรู้ถึงการสอบสวนของ เอฟ บี ไอ และ ไอ อาร์ เอส หนึ่งเดือนต่อมาทนายฝ่ายจำเลยของแพมติดต่อมาร์คเอสแสดงเจตจำนงของแพมที่จะให้ความร่วมมือในการสอบสวนเจมส์และบริษัทแต่ก่อนที่แพมจะได้พบกับเอสเธอก็ถูกฆาตกรรมไม่มีหลักฐานว่าเจมรู้เรื่องคำฟ้องที่ปิดผนึกหรือความตั้งใจของแพมที่จะให้ความร่วมมือกับ เอฟ บี ไอ แต่การคิดว่านี่เป็นเรื่องบังเอิญคงจะไร้เดียงสาเกินไปหากเจมรู้เรื่องการรั่วไหล นี่จะเป็นหลักฐานและแรงจูงใจที่แข็งแกร่งในการวางแผนฆาตกรรมภรรยาของเขา ในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันแปด เจมส์เฟดวัย สี่สิบห้า ปีถูกจับที่บ้านในมัวพาร์คโดยเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ เป็นส่วนหนึ่งของการสอบสวนธุรกิจของเขาหลังจากนั้นไม่นานเขาถูกระบุว่าเป็นผู้ต้องสงสัยหลักในคดีฆาตกรรมภรรยาที่ห่างเหินกันในวันที่ เก้า กันยายน สองพันแปด นักสืบอับดุลได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่รัฐบาลว่านักโทษชื่อชาสมิธซึ่งถูกคุมขังในศูนย์กักกันชายแห่งชาติและอยู่ห้องเดียวกับเจมส์ต้องการพูดคุยกับตำรวจหลังจากการพบกันนักสืบอับดุลจัดให้สมิธติดเครื่องดักฟังขณะกลับไปที่ห้องขังในการสนทนาที่บันทึกไว้อย่างลับ ฮ่าฮ่า เจมส์สารภาพกับสมิธว่าเขาจ้างโฮเซมอยาในราคา สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์เพื่อฆ่าภรรยาและยังหานักฆ่ามืออาชีพเพื่อกำจัดมอยาในฐานะพยานในคดีที่กำลังจะมาถึงเปิดเผยว่าหลังจากเริ่มกระบวนการหย่าในเดือนตุลาคม สองพันเจ็ด เจมส์วางแผนฆ่าภรรยาโดยจ้างมอยาซึ่งมอยาจ้างมาเกตและซิมอนมาร่วมด้วยการที่นักฆ่าต้องขอความช่วยเหลือจากชายสองคนเพื่อซุ่มโจมตีผู้หญิงผอมบางที่ไม่ระวังตัวนั้นน่าสมเพชเพียงใด ในวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันแปด เจมส์ถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมแพม สาม ปีต่อมาในปี สองพันสิบเอ็ด เขาถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฆาตกรรมโดยเจตนาและสมรู้ร่วมคิดในการฆาตกรรมแพมในปี สองพันแปด แพมมีอายุเพียง สี่สิบสี่ ปี ในระหว่างการพิจารณาคดีเปิดเผยว่าเจมส์พยายามชักชวนน้องสาวของเขาแมรี่เมอร์เซเดสซึ่งคบกับโฮเซมอยาให้วางแผนฆาตกรรมแพมน้องสาวอีกคนของเจมส์ชื่อแพตตีโทโบกาให้การว่าแมรี่ขอให้สามีของเธอซึ่งเป็นตำรวจในไวโอมิงฆ่าแพมเพื่อแลกกับเงินโทโบกาใจและปฏิเสธทันทีแมรี่บอกว่าเธอไม่จริงจังและให้ลืมการสนทนานั้นไป ความน่าสมเพชของอาชญากรบางคนทำให้ผู้เขียนตกตะลึงแพมสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้มากกว่าคนขี้ขลาดเหล่านี้ในชีวิตของเธอ จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันยี่สิบ เสียเงินกว่า สิบเอ็ดจุดห้า ล้านดอลลาร์ถูกคืนให้เหยื่อของการฉ้อโกง โดยเจมส์เฟดเขาถูกตัดสินว่ามีความผิดไม่เพียงแต่ในคดีฆาตกรรมภรรยา แต่ยังรวมถึงการดำเนินแผนฟอกเงินที่ผิดกฎหมายเงินที่คืนถูกแจกจ่ายให้ผู้ถือบัญชีในหลายประเทศรวมถึงสหรัฐออสเตรเลียและแคนาดาเจมส์กำลังรับโทษประหารชีวิตที่เรือนจำซานเควนตินในแคลิฟอร์เนียเมื่อม่านปิดลงในเรื่องราวความรักที่ผิดพลาดนี้เราได้รับการเตือนถึงความจริงอันโหดร้ายของความสัมพันธ์มนุษย์ สิ่งที่เริ่มต้นด้วยเรื่องราวของสองดวงวิญญาณที่ถูกดึงดูดเข้าหากันด้วยประกายที่ไม่อาจต้านทานได้กลับกลายเป็นการทรยศครั้งสุดท้ายชายที่เคยสาบานว่าจะรักและปกป้องภรรยาในยามทุกข์และสุขไม่แสดงอารมณ์ใดๆต่อเสียงกรีดร้องอันเจ็บปวดของเธอที่เขาเป็นผู้ก่อความโลภและความมั่งคั่งคือรักแท้เพียงหนึ่งเดียวของเขาคดีนี้คือการตีความที่บิดเบี้ยวของคำสาบานอันศักดิ์สิทธิ์ระหว่างสามีภรรยาจนกว่าความตายจะพรากเราจากกัน เจมส์รู้ว่าแพมมีอาการกลัวมีดและนั่นคือหนึ่งในเหตุผลที่เลือกใช้มีดในการฆาตกรรม